เฮ้ย คุณนอมาแล้วเว้ย
ครูพนอลองของกลับมาพร้อมตำนานต้มข่าไก่
หิวข้าวกันไหมจ้าเด็กๆว่า
ผมสงสัยฮะ ว่าคุณครูชวนผมมากินข้าวที่บ้านเพื่ออะไร ไอ้เชี่ยมึงไม่เอาบทเลยเหรอวะ กูรักมึงเป็นห่วงมึง
ไม่ใช่ไอ้บ้านกูเรียกกักกักไว้กินเอง
โอเค
แล้วครูทำอะไรมาให้พวกผมกิน
ต้มข่าไก่จ้ะ
แล้วทำไมถึงทำต้มข่าไก่ครับ
ก็เคยทำต้มข่าน้ำเต้าแล้วจ้ำกินรอบวงเลยจ้ะ
เขาไม่ต้มข่าไก่
คุณครูฮะที่บอกว่าต้มข่าน้ำเต้าอะไรเงี้ยชอบเล่นตลกเหรอครับ
ชอบเล่นตลกจ้ะแต่ก็อยากโดนตลกเล่นเหมือนกันเหมือนจ้ะ
อย่าชงมาอย่างนี้นะ
ครูครับหมายถึงผมฮะหรือไงฮะ
เขาอนุญาตหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่รู้ว่าชอบแต่ว่าก็
เล่นได้ใช่ไหมเนี่ย
ก็พูดไปสิ